สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kaiju Society ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะรีวิวหนังเรื่อง LEIO โคตรแย้ยักษ์ครับผม อ่า ดูกันหรือยัง ผมเพิ่งไปดูมาเมื่อวานเลยนะครับ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออ มันก็ไม่ได้แย่นะ ผมเห็นแม่งแบบเพจนู้นเพจนี้ YouTube ช่องนู้นช่องนี้แม่งด่ากันยับเลย ด่ากันขั้นแบบไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ เออไอ้เหี้ยแบบเอ้ยมึงก็เกินไป มึงด่าซะขนาดนั้น คือแบบผมดูแล้วมันก็ไม่ได้แย่ มันก็โอเค ซีจง ซี จี ก็โอเค นักแสดงก็โอเคครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าพระเอกนางเอก หรือว่าแบบตัวโจ๊กตัวตลกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็โอเคนะ แสดงได้ดีเลยแหละ ซี จี ตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยตัวแย้ยักษ์เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ อีกอย่างผมว่าเขากล้าทำด้วย เพราะว่าตัวแย้เนี่ยมันจะโผล่มาตอนเช้าซะส่วนใหญ่นะ ตอนที่แบบแสงจ้าๆเลยแบบมีแดดมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่ทำ ซี จี ที่เป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยที่โผล่มาตอนเช้าเนี่ยมันจะทำได้ยากกว่าตอนกลางคืนครับ ถ้าแบบตอนกลางคืนแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำตัว ซี จี สัตว์ประหลาดเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่านะ ก็ถือว่าเรื่องนี้เขาก็กล้านะครับผมกล้าที่จะทำตัวสัตว์ประหลาดออกมาในฉากตอนเช้านะครับผมนะ แต่ว่าตัวดีไซน์ของตัวแย้เนี่ยตัวกระปอมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะธรรมดานิดนึงนะ มันเหมือนเอาตัวตัวกระปอมเนี่ยมาขยายให้มันใหญ่เฉยๆนะครับผม มันแบบว่าไม่ค่อยที่จะมีความเป็น monster สักเท่าไหร่นะครับผม อาจจะแบบว่าที่จริงผมว่ามันเพิ่มได้นะ เพิ่มเกรดเพิ่มตรงนู้นตรงนี้ให้มันดูแบบเป็นสัตว์ประหลาดมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ผมว่าตัวตัวแย้ยักษ์เนี่ยยังแบบธรรมดาอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมเอาแบบว่าดูกันขำๆนะ ดูกันคลายเครียดครับสนุกสนุกนะ ผมว่าอย่าไปจริงจังมากครับผม แล้วก็ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาบรรทัดฐานของหนังฝรั่งนะหนังฮอลลีวูดเนี่ยมาเปรียบเทียบครับ เพราะว่ายังไงหนังฝรั่งมันก็ทำออกมาได้เหนือกว่าหนังไทยอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าเทียบตัว ซี จี เนี่ยถ้าดูแบบสมัยก่อนนะ ย้อนไป สิบ ปีที่แล้ว ถ้าอยากรู้ว่า ซี จี ไทยเป็นไงนะ ผมอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องอังกอร์เออตัวเสือไปดูเลยย้อนไปดูเลย แล้วเอามาเทียบกับหนังเรื่อง LEIO นะเอ้ยไม่ใช่ LEIO จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาไกลมากเลยนะสำหรับ ซี จี ไทยเนี่ยเออมันก็พอได้มันก็แบบสวยเลยแหละผมว่านะ ไม่ใช่แค่ ซี จี ตัวตัวแย้นะ ซี จี แบบพวกอ่าน้ำนะครับผมหรือไม่ก็แบบว่าดินถล่มอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็โอเคใช้ได้เลยแหละสวยเลย คือถ้าเราอยากให้หนังไทยเนี่ยมันไปได้ไกลมากกว่านี้ แล้วก็สนุกกว่านี้สมจริงกว่านี้เราก็ต้องแบบช่วยกันสนับสนุนนะครับผมอาจจะใช้เวลานานหน่อยอาจจะแบบว่าอีก ห้า ปี สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าหนังไทยเนี่ยพัฒนาไปได้อีกครับผมคนไทยเก่งนะเออ ก็ไม่ต้องไปด่ากันตามเพจนู้นเพจนี้ที่มันแบบออกมา discredit หนังนะว่าแบบโอ้โหห่วยแตกห่วยบรรลมโคตรแย่ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย ผมว่าแบบไอ้เหี้ยพวกมึงก็เวอร์กันเกินไป คือมึงแบบเหมือนมึงพูดเอามันน่ะมึงด่าเขาขนาดนั้นน่ะมึงด่าแบบอย่างที่ผมบอกไปแม่งด่ากับไม่ให้ได้ผุดได้เกิดไอ้เหี้ยด่าแบบสาบส่งอ่ะเข้าใจปะมันแบบเกินไปเออดูแบบดูหนังอ่ะดูคลายเครียดไอ้เหี้ยมันเป็นหนังตลกแบบว่ามีสัตว์ประหลาดโผล่มานะอะไรอย่างงี้ให้ตื่นเต้นนะครับผมเออพูดถึงความตลกผมว่าใช้ได้นะนักแสดงตลกที่อยู่ในเรื่องเนี่ยผมก็จำไม่ได้หรอกว่าพวกเขาชื่ออะไรกันบ้างแต่ก็มีแบบอ่ะอย่างในฮ้อยอย่างเงี้ยในฮ้อยกับล่ามทรงที่โผล่มาต้นเรื่องเลยนะก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากนะครับผมก็คือแบบเหมือนสองคนนี้มาล่าแย้เฉยๆนะครับผมแล้วก็ไปไปมาๆก็เดินไปเจอหลุมนึงหลุมเบิ่มเลยแล้วก็โดนแย้ลากไปแดกแค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแบบนักแสดงตลกคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นตามโฆษณานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอ้ยพวกเขาก็เล่นได้เข้ากับบทบาทดีนะเออมันก็ตลกดีมันก็จะมีเป็นแก๊งๆมานะเพราะว่านางเอกเนี่ยประกาศว่าจะแจกเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับผมว่าใครเนี่ยที่จะสามารถขุดเจอน้ำได้ก่อนนะครับผมอ่าทีนี้แม่งก็แบบด้วยความที่เงินรางวัลแม่งไอ้เหี้ยหนึ่งล้านบาทแม่งก็มากันทั้งประเทศเลยเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะเออแล้วก็ดังด้วยนะเห็นบอกอะไรนะในหนังแม่งมีคนกด sub อยู่แปดล้านคนโอ้โหเหี้ยโคตรเยอะเลยแปดล้านคนนางเอกก็เลยแบบประกาศไปเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะจัด challenge นะถ้าใครเนี่ยสามารถจัดทีมนะมาขุดน้ำบาดาลนะเพราะว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากคือแบบไม่มีอะไรเลยนะต้นไม้ไม่มีสักต้นเลยมีแต่แบบว่าที่รกร้างแล้วก็ดินแข็งๆนะครับผมคือไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบอยากจะฟื้นฟูพื้นที่นี้ให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยอ่ะจัดเป็น challenge แจกเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาททีนี้มันก็แบบมีคนนู้นคนนี้คนเก่งๆนะที่เชี่ยวชาญในการแบบอ่าเจาะหาน้ำขุดหาน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีมาเป็นแก๊งๆนะก็แบบไอ้แก๊งแก๊งรถแห่นะอันนั้นก็ฮาดีแล้วก็แก๊งแบบแก๊งไสยศาสตร์เออเหี้ยรถแม่งโคตรฮาเลยคือรถขุดนะแม่งแบบเอาพระพุทธรูปมาวางแล้วมีพระมีอะไรโหเต็มรถเลยเออมันก็ฮาดีแก๊งนั้นแล้วก็มีแก๊งอันนี้เสี่ยหมีเออเสี่ยหมีแม่งก็ฮาดีคือแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวเทพว่างั้นเออแบบว่ารวยอ่ะมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีในการเจาะอะไรล้ำยุคล้ำสมัยนะเออก็แบบคนแม่งก็แบบไอ้เหี้ยเสี่ยหมีแม่งตัวเต็งว่ะน่าจะเป็นคนที่หาน้ำเจอคนแรกนะอะไรอย่างงี้ก็หาหาหาไปก็แบบขุดไปขุดมาก็เจอแย้ครับแย้แม่งก็โผล่ขึ้นมาแดกคนแดกเสร็จไม่พอนะแม่งคาบศพนะเอ้ยไม่ใช่ศพดิมันคาบคนน่ะที่ยังแบบยังเป็นๆเออยังไม่ตายอ่ะเอากลับไปที่รังนะนอกจากแม่งมีแย้เนี่ยแม่งมีลูกแย้ด้วยนะแต่เราจะไม่เห็นตัวลูกนะเห็นเป็นแค่แบบเป็นไข่แย้เฉยแค่นี้นะครับผมแย้แม่งก็ไล่แดกคนนู้นคนนี้แม่งก็หายไปทีละคนสองคนอะไรอย่างงี้ไปไปมาๆแม่งทุกคนก็แบบเริ่มเอะใจแล้วว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะพอแบบไปไปมามาแม่งก็แบบตัวแย้แม่งก็โผล่มาให้ทุกคนเห็นเลยทุกคนแม่งก็แบบตกใจกันก็วิ่งหนีกันตามเรื่องนะครับผมทีนี้เนี่ยนางเอกแม่งก็โดนตัวแย้เนี่ยจับไปที่รังนะพระเอกแม่งก็แบบว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องไปช่วยพระเอกเอ๊ะนางเอกเนี่ยชื่อฝนนะครับผมพระเอกแม่งก็แบบเราต้องไปช่วยฝนแต่ทุกคนแม่งก็แบบด้วยความกลัวตายไงเออแม่งก็แบบไม่มีใครอยากทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแม่งก็แบบรักตัวกลัวตายกันหมดนะครับผมแต่พระเอกแม่งก็แบบพยายามซื้อใจอ่ะแม่งก็พูดปลุกใจเราต้องอย่างนู้นเราต้องแบบว่ามีความกล้าเราต้องช่วยกันสามัคคีกันเออไปไปมามาคนแม่งก็ร่วมมือกันก็ลงไปที่ถ้ำนะครับผมถ้ำแย้ ไปตามหาคนที่โดนจับไปที่รังนะครับผมก็สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้ทุกคนนะครับผมแล้วก็ไอ้พระเอกเนี่ยมันสังเกตว่าเอ้ยไอ้กำแพงตรงถ้ำเนี่ยมันชื้นๆนะมันน่าจะมีน้ำแน่เลยแล้วก็คิดแบบอ๋อไอ้เหี้ยแย้แม่งปกติไม่ชอบน้ำนี่หว่าแสดงว่าไอ้กำแพงตรงเนี้ยแม่งไม่ได้เกิดตามธรรมชาติแสดงว่าไอ้ไอ้กำแพงตรงเนี้ยแม่งต้องแบบเป็นฝีมือไอ้ตัวแย้ยักษ์แน่เลยก็เอาระเบิดของเสี่ยหมีอ่ะมาติดตรงนั้นแล้วก็กดตู้มเกิดเป็นโกโก้คันไอสัตว์น้ำแม่งก็ทะลักออกมาเต็มถ้ำนะแย้มันก็แบบจมน้ำตายซึ่งก็แบบว่าไม่รู้ว่าจมน้ำตายจริงๆหรือเปล่ามันอาจจะรอดก็ได้นะเพราะว่าหนังก็ไม่ได้บอกแบบชัดเจนนะว่าตัวแย้มันตายเออสุดท้ายก็จบแบบ happy ending ครับผมนะไอพระเอกมันก็ได้เงินรางวัลจากญาติตัวเองไปล้านหนึ่งนะครับผมซึ่งแบบมันก็แบบแปลกๆนะมึงมึงแบบมึงกล้าไปเฮียแบบมึงรับเงินจากญาติมึงล้านหนึ่งอะซึ่งถ้าผมเป็นผมผมแม่งค่อนข้างเกรงใจนะแบบไอเฮียแม่งก็ญาติกันปะวะจะไปเอาเงินเขาตั้งล้านหนึ่งเยอะนะเว้ยแล้วก็ไอ้เพื่อนของพระเอกสองคนแม่งก็เอาไอ้ทะเบียนรถของปู่อ่ะที่ตายไปอ่ะเอาไปซื้อหวยเสร็จแล้วเอาไอ้เฮียแม่งถูกหวยสี่สิบแปดล้านวัดถูกหวยเฉยคือแบบไอ้เฮียมึงดวงดีไปปะวะเอออะไรก็จบกันแบบ happy ending ครับขำๆยิ้มๆไปนะถึงจะในเรื่องเนี่ยก็มีคนตายเยอะเหมือนกันนะคือแม่งแบบตัวไอ้ LEIO เนี่ย LEIO แม่งแดกคนไปเยอะเหมือนกันนะเออทำเป็นเล่นนะเลือดสาดนะหัวขาดเลือดสาดนะมีเหมือนกันนะฉากสยองสยองในหนังอ่ะเออไม่ใช่ไม่มีนะถือว่าโอเคเลยนะไอฉากแบบฉากไล่แดกคนงับหัวคนเนี่ยอะไรเนี่ยหัวขาดเนี่ยเออผมว่ามันก็โอเคนะเออสนุกสนุกพอผมดูจบแล้วเนี่ยเออผมว่ามันก็โอเคผมก็เลยให้คะแนนอยู่ที่หกคะแนนเต็มสิบครับผมอ่ะขอหักไปสี่คะแนนนะครับผมอ่ะเอาไปหกคะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังเรื่อง LEIOโคตรแย้ยักษ์เนี่ยก็ไปดูกันในโรงได้นะครับผมบางโรงเนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะเออจากสองร้อยแปดสิบบาทเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับผมอ่าแต่ทุกคนก็ไปเช็คกันเองก็แล้วกันว่าโรงหนังสาขาใกล้บ้านเนี่ยมันมีโปรโมชั่นหรือเปล่าแต่ของผมมามีแต่ถึงแม้จะมีโปรโมชั่นผมก็ไม่ได้ใช้อะไรตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่สมัครบัตร M plus อยู่แล้วนะครับผมก็จ่ายรายเดือนไปเดือนละสองร้อยก็เป็นบัตรบุฟเฟ่อะดูกี่เรื่องก็ได้นะครับผมแต่ว่าห้ามซ้ำกันก็มีเท่านั้นเลยนะครับผมโอเคครับผมผมก็ขอฝากทุกคนนะครับช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยด้วยนะครับผมเล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับหนังไทยเราเนี่ยจะได้แบบว่าไปไกลได้มากกว่านี้นะครับผมอย่าเพิ่งไปลุมด่ากันมันไม่ดีหรอกจะมาด่าทำไมก็ไม่เข้าใจนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี